เบิ่งผลงานการสูบหนองปลาเฮามื้อนี้ครับพี่น้องครับนี่ ปลาช่อนล้วนๆครับนี่ หรือว่าปลาค่อครับพี่น้องนี่ ใส่งามๆเลยครับนี่ ของแท้ครับ เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมา สูบปลานะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ พิกัดของเฮามื้อนี้ก็อยู่สารคามคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้
สารคาม
สูบปลาครับ
นี่แหละที่นี่แหละ
แห้งแล้วครับพี่น้อง
ลงเอา
เฮ้ย
จะเงียบๆครับปีนี้
สองตัวสองตัวสองตัว
What the heck? อ้าว
โอ้โหนะ มีตัวหรือเปล่านะครับ
อยากลงอ่ะ
โอ้
ไอเนตอ่ะฉันอยากลงเบิ้งถึงหรอก
หา
โหบักดุกไงครับบักดุกไงนี่ เห็นไหมเน็ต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  นี่ โอ้ยบุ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 ย โอ้ บ่ขึ้น ถือบ่
ถึงปลาสิปลาขะแยง
มีปลากัน
นะ
ปลาบ่หลายครับพี่น้องครับปีนี้
โต๊ะอ่ะ
โอ้ปลาซิว โอ้หลีหลายหลีหลายเลยครับ
หาจับปลาขะแยง
ครับ เบิ่งพนักงานจับปลาพี่น้อง
แค่นี้ก็เอา
ผมครับพี่คนหนึ่ง
นั่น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 ไปเอา
นะจับมือเปล่า
อย่าเทนลงบริการเอง
ว้ายเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนไล่มันมา
เอาสวิงลูกสวิง
ไหนอ่ะ อยู่ไหน ไม่อยู่ไหน
เจอแล้วเจอแล้ว
เอาใส่
สวิงกระขาด เรื่องบอกได้สวิงมานั่งเนาะ
เอาไปให้แม่แม่
ใช่รถไหม
โอ้ปลาขะแยง
ไอ้แยงไร
โอ้ปลาโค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 
แล้วเดี๋ยวยี่ห้าเบาอยู่สิหามาอยู่ ที่หลังรถนี่
โอ้ยหอยคือมีว่ะ
โอ้ยนี่เนาะ
บ่คอก่อนสินะ
ไปแล้วครับ ไปแล้วอู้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 
ปลาขะแยง
ไปแล้วครับโอ้โหนะ ปลาขะแยง
ระวังปลากระแยงเด้อ
เห็นกูดิต้นนึง
เออนั่นแหละอย่าจับอย่าจับ
หมวดสี่สร้างล้างครับปีนี้
แค่น่ะอย่าเอามือเขาล้นขากหลายเดี๋ยวผมไม่ ไปใส่ถุงมือน่ะเอาสวิงเจ้าของไปใส่
นี่นายอยู่นี่
เออนาลาเอาสวิงค่อยๆตักเอา
บักดุกไงอยู่นี่นายบักดุกไง
เออโอ้ได้ไง
นี่สวิงเลยใช่ไหมพอดี
กับของแท้เด้อันน้อยๆน่ะ
มันหน่อยโพด
อุ้ยมันได้เห็น
จับปลาดุก
เออ
ตัวไง
มันก็คอยตัวก่อน
ปลาบ่มีครับปีนี้ เงียบเหงาครับเงียบเหงา มาแล้วครับ ช่อนใหญ่ครับช่อนใหญ่โอ้ รู้อีกแล้วว่าดิ เอ
เล่นกล้องเล่นก้ล้อง
ย
เออเล่น
สุดยอดครับสุดยอด
ถ่ายเน็ตให้แน่นั่น
อีกครับอีกมุมหนึ่งนี่โอ้ย
ปลาดุก
ปลาดุกเก่ามันน่ะ
คอใหญ่ครับคอใหญ่
อันนี้ทั้งนี้
เอาแม่เอาแม่จับแม่จับแม่ เร็วเร็วเร็ว จับขึ้นจับขึ้นโอ้โอ้ เอาอยู่บ่อยู่บ่
ยี่ข้อหนึ่งนั้น
อยู่บ่
เอาตัวใหญ่พี่เนตพี่เนต
โอ้ โห
เอาไปใส่บาทนี่
โอ้โห
ยืนอยู่หันละ
เออไต่มาไต่มา
มาเอาเมีย
เออเอาไปใส่มาแน่
โอ้ยติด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 
นี่เน็ตนี่อยู่ใหม่ดุกดักดุกดักอยู่ โอ้ยจะฝ่าวร้ายมันสิลบ
เดี๋ยวนะ
มาแล้วครับเด็กชายแทน
นี่แหละต้นนี่แหละที่เฮ็ดว่าเนี่ย
เด็กชายแทนมาแล้ว
มามามา
โอ้
อันยางใส่กัน กินน้ำผูกหอดง่ายอยู่
อย่ามันหลุดมือนะ
เดี๋ยวเร็ว รีบ
เอาดิ
กูอยู่ทางเมื่อยกลัว
เออ เออพี่
กูอยู่ทางด้านละเมื่อยกูอยู่ทางหลัง
เมื่อยเบา
เออรู้ดีแล้วรู้ดีแล้ว
เล่นกล้อง
รู้ดีแล้วรู้ดีแล้ว
คอนเทนต์คอนเทนต์
เอ้ย
ของปลอมปลาปลอม
มาแล้วครับมาแล้ว
เดี๋ยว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 
ทีนี้มาสอนน้องผีลูกในน้ำ
ไปเลย คอใหญ่พี่น้องคอใหญ่
ใช่พูดได้ครับ
คอยยางครับต้องคอยยาง
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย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 อยู่บ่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  อยู่บ่อยู่บ่
ใจแหละ
อยู่แล้วบ่ เอาเอาเอา ตายแล้ว
นี่มันน่ะรัดโตอยู่เหมือน
หมดกี่ต้มมาแหละปลา
เออเป็นตัวหนึ่งแก้ม
ของใหญ่ของใหญ่
พูดสองตัวแก้ม
ของใหญ่ของใหญ่ ของใหญ่ของใหญ่
เอ้บนนอนอยู่นั่น
โอ้นี่ มันมีไปเลยนี่ ของใหญ่ครับของใหญ่
ต้นสองตัวนั่นนอนอยู่เลย
เออเหียงตายแล้วตัวนั้น
นั่นมาหาหลาย
เอา ไอ้ลุงแยงลุงแยง โอ้
เอาเร็วเร็วเร็ว เอาเจ้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เจอของใหญ่แล้วครับโอ้ของใหญ่ของใหญ่
นี่ไงนี่ลูกลงน้ำไปลูก ลง
บ่ได้นี่บ่ได้นี่นะ
โอ้
ไปแล้ววนไปแล้ว
ตายเนี่ยแล้ววะ
ไปแล้วครับไปแล้ว รู้ดีแล้ว เอาได้บ่ เอา เอา
ได้แล้ว
ยังไงเลยลูก
ยังเหยียบบักนึงยังเหยียบบักนึงเนี่ย
ยังไงยังไงโอ้ตายเลย
ตายแหละ
ตัวหนึ่ง แก้ม
โอ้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  ไหนบ่โอ้ โอ้ หุ่นทุ่มหนึ่งมันจีนอนอยู่ถึง มาอีกแล้วครับ
ว่าแล้วที่มองไงลงไปมองยาน
มันได้อยู่บักไงบักไง
เอ้า ลงอีก
บ่ลงอีกเอ้า เอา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  เอา เอา เอาอีกแล้วครับ ไอช่อนครับไอช่อน
เบาๆแล้วแทนระวัง
ไล่ขึ้นบกลูกไล่ขึ้นบก
ไปแล้ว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  โอ้ เด็กชายแทนไม่ได้เด็กชายแทนเรียนตุ้มบ่เด็กชายแทน
แย่ขาดบ่เนตมันก็โอ้คือไหนอยู่จะอยู่ของหัน
บ่ดิ
ไล่มันออกมาแน่ไล่มันออกมา
เออ
นี่น้ำนะลูกนี่น้ำ
แป๊บนึงส่ง
ส่งงานครับพี่น้องครับ ส่งงานการสูบปลาของเฮามื้อนี้ครับพี่น้องครับ นี่พี่น้อง ปลาค่อมีแต่ตัวงามๆ ครับนี่ ไซส์สวยๆ ครับนี่ คัดไซส์มาเลยครับพี่น้องนี่ ปลาค่อของเฮาครับพี่น้อง สวยๆ ครับนี่ โอ้ย งามอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ยพุ้นนะ เบิ่งปลา นี่ปลาดุกเฮาพี่น้อง นี่ปลาดุกเด้อครับนี่ นี่เป็นปลาดุกครับ นี่ ซุมนี้คือมันตายครับพี่น้องครับ หาบ่ทันครับพี่น้องครับนี่ ในกะละมังก็มีอีกครับพี่น้องครับ เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง พุ้นนะ นี่ โอ้ย ปลาช่อนเฮามีตัวงามครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม ซับสไครบ์นำเด้อครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับพี่น้อง คลิปนี้ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้นะครับพี่น้องครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด